ตู้ MDB มันต้องสูงจากพื้นนะนะครับ แต่บางทีเราไปเห็นเนี่ย เห็นว่ามันชิดพื้นแต่จริงๆข้างล่างเนี่ยมันยกสูงจากพื้นนะ แต่ว่าเขาจะมีแผ่นแผ่นมาปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้แล้วก็ยิงอัดพวกซิลิโคนอัดโฟมนะครับ ไม่ให้พวกสัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกนั้นเข้าไปอยู่ พวกนี้ก็จะเป็นพวกมิเตอร์ต่างๆนะด้านบนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกมิเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีช่องที่เป็น cap bank อันนี้หม้อแปลง เอ ซี บี คือเบรกเกอร์ที่รับไฟจากหม้อแปลง ตัวนี้เป็น main ครับ เอ ซี บี ก็จะจ่ายไปครับ จ่ายไป จ่ายไฟให้ cap bank ด้วย จ่ายไฟไปที่โหลดย่อย ตัวนี้เป็นโหลดย่อย B บี สอง คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ เอ ซี บี Air Circuit Breaker นะครับทำไมต้องเป็น เอ ซี บี เนื่องจากว่ามันรับไฟจากหม้อแปลงเนี่ย ซึ่งกระแสที่มันจ่ายให้กับโหลดทั้งหมดทั้งโรงงานเนี่ย มันจ่ายกระแสเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลามันสับนะครับ เวลา on หรือ off breaker เนี่ยนะครับ มันจะมีการ arc เกิดขึ้นที่หน้าสัมผัส เพราะเนี่ย Air Circuit Breaker เนี่ย มันจะมีแก๊สอยู่ข้างใน แก๊สชนิดหนึ่งอยู่ข้างใน เมื่อก่อนเขาใช้แก๊ส เอส เอฟ ซิก นะครับ ก็คือ เอส เอฟ หก นะครับ แต่ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ แก๊สตัวนี้มันสามารถดับไฟได้ไม่ให้เกิดไฟลุกไหม้ เขาถึงเรียกว่า เอ ซี บี A คือ Air Air ก็คือมันมีแก๊สมีอากาศบางอย่างอยู่ข้างในที่ไปดับอาร์คที่เกิดขึ้นในระหว่างการสับเบรกเกอร์ โอเคเนาะ